สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้แอนนางมาช้าหน่อยนะคะ ติดงานศพญาติ เพิ่งเผาศพเรียบร้อย จัดงานจัดการอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้วถึงได้มาลงแนวทางให้นะคะ ชุดเต็มงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุดบนล่างไปกลับกับบนล่าง วี ไอ พี มันชนกันค่ะ ก็เลยเอามารวมกันเป็นชุดเดียวนะคะ งวดนี้ลงแนวทางให้ชุดเต็มไปก่อนนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก ใครที่ยังไม่ได้เข้ามายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามได้ที่ช่องนางพารวยนะคะ ชุดบนล่างตามต่อจากงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าหนึ่งเก้าล่างนะคะ บนหลุดนะคะ เข้าแต่ล่าง สองสูตรเข้าแต่ล่างหนึ่งเก้าอย่างเดียวค่ะ งวดนี้ทั้งบนทั้งล่างจะมาไหม ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้แอนนางก็เอามาลงแนวทางชุดเต็มให้ไปก่อน ให้ใครให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ใช้แนวทางนี้ประกอบกับเทียบกับเจ้าอื่นนะคะ โดนใจตัวไหน ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมาบนมาล่างไหมนะคะ ชุดเต็มไปก่อน วันนี้แอนนางก็ขอบชุดก็ขอขอบคุณนะคะ ลงชุดเต็มให้แล้วก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามเข้ามาที่ยังไม่ได้ติดตามก็ขอให้ติดตามในช่องนางพารวย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ